สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ วันนี้จะเป็น random ตอนแรกจะเป็น pick a card ละ <coughs> แต่คืนนี้เป็น random ดีกว่า เพราะว่ากลัว โอ๊ยกลัวว่าคลิปจะเต็มนะคะ เดี๋ยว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 กล่องร่วง มาทำในหัวข้อที่ว่าคุณเปลี่ยน เขาเปลี่ยนไปหรือคุณอยากเปลี่ยนแปลง เขาเปลี่ยนไปหรือคุณอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ มาเลือกจากหน้าการ์ดกัน Get more information. Opportunity. Don't stop. Improving health ดีกว่า Listen to your intuition อ่ะมีไพ่ให้เลือกจากหน้าการ์ดของ Oracle ละกันอ่ะตอนแรกว่าจะ random เอาเป็น pick a card ละกันนะคะ คนจะชอบ pick a card มากกว่า เขาจะเป็นแบบสั้นๆนะคะ คลิปสั้นๆ อ่ะ เขาเปลี่ยนไปหรือคุณอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ ความรู้สึกเขา ความรู้สึกคุณ นี่นะคะ มาดูว่าไพ่จะออกมายังไง อันนี้คือกองที่หนึ่งนะคะ Opportunity อะไรนะ Opportunity นะคะ Opportunity แล้วก็อันที่สองก็คือ listen to your intuition opportunity กับ listen to your intuition นะคะภาษาอังกฤษอาจจะกระท่อนกระแท่นต้องขออภัย อันนี้หนึ่ง อันนี้สองนะคะป่ะเราไปเริ่มกองที่หนึ่งกันนะ opportunity นะคะ ดูมีความสุขมากเลย จะใช้ไพ่อันนี้มาดูคนที่เลือกกองที่หนึ่งมาดูกันว่านะคะ ดูตัวเขาก่อนดีกว่า 9 เหรียญ โอ้โห เขาดูดีนี่ค่ะนะคะ รวย เป็นสัญญาณไม่ดีมาละ The Shadow Side โอเค เข้าใจละนะคะ ห้าดาบ Eight of Pentacles Five of Cups ความรู้สึกของเขานะคะ คล้ายว่าคนคนนี้นะคะ เขาอยากให้คุณน่ะ เขาก็อยากเป็นครอบครัวกับคุณนี่แหละ ถามว่าความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปไหม แต่เขารู้สึกว่า คุณเนี่ยคือเหมือนกับมีแต่เรื่องการเงินทั้งนั้นเลย เขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขาจะเหมือนมีเรื่องแต่มีเขาคาดหวังเรื่องผลประโยชน์กับคุณมากกว่านะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่มี9เหรียญนะคะ มี ไพ่ไม่ดีเดี๋ยวจะบอกนะคะ Shadow Side เนี่ยมันเป็น The Shadow Side เนี่ยมันเหมือนเป็นสัญญาณของ Devil อะไรเงี้ยได้แทน Devil นะคะ แทนปีศาจแทน พลังงานลบๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมชายชุดดำเนี่ยคือพลังงานที่ไม่ดีนะคะ เขามีความรู้สึกว่า เหมือนคนคนนี้ต้องการให้คุณไปช่วยเหลือด้านการเงินเขา อะไรบางอย่าง หรือตัวคุณสามารถ support ด้านการเงินเขาได้ เขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาได้แต่งงานกับคุณเนี่ย คุณสามารถช่วยเหลือเขาได้ด้านการเงิน หรือพยุงฐานะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่กรณีนั้น บ่งบอกว่าคนคนนี้ เขามีฐานะการเงินที่ดี มีครอบครัว แต่ข้อเสียของเขาคือเขามีครอบครัวแล้ว นะคะ คนคนนี้ แล้วอาจจะเป็นไปได้ว่า เขาได้แสดง แล้วเขามองว่าคุณน่ะกับเขาเนี่ยแตกต่างกันนะคะ เขาได้แสดงจุดยืนอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับเขาไม่ได้ อาจจะเป็นไปด้วยว่าสถานะของคุณกับเขานะคะ เสียงได้ยินไหม สถานะของคุณกับเขาทางด้านสังคมไม่เท่ากัน นะ ไม่เท่าเทียมกัน พูดง่ายๆว่า พูดง่ายๆว่าสถานะทางสังคมของคุณกับเขาเนี่ยไม่เท่าเทียมกัน นะคะ คนคนนี้อาจคนที่คุณถามถึงของกองที่หนึ่งเนี่ย เขาน่าจะมีฐานะที่ร่ำรวย กว่าคุณอ่ะ เขาน่าจะมีฐานะทางการเงินที่ดีกว่าคุณ นะคะ เขาได้มีการกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก ผิดหวังในตัวของคนคนนี้5ถ้วย10ดาบ เอ้ย Five of Swords 5ดาบนะคะเขาได้มีคำพูดอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็เลยมองว่าคนคนนี้ คุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่ แรงร้าย กับคุณ นะคะในสถานการณ์นี้นะในสถานการณ์นี้ไม่รู้ว่าหน้าไพ่ใครนะ แต่แน่นอนละมันต้องเป็นคามิกแน่ๆเขาเปลี่ยนไปไหมจริงๆเขาไม่ได้เปลี่ยนนะแต่เขาเป็นคนแบบนี้คุณอาจจะไม่รู้ The Moon นี่ไงชัดเจนเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันคลุมเครือแบบนี้นะเขาอาจจะเป็นชาวราศีมีนนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีมีน ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก 6เหรียญ จริงด้วย คนคนนี้ต้องการให้คุณไปช่วยเหลือและ support เรื่องด้านการเงินให้เขา ถ้าในกรณีที่สลับกันถ้าเกิดคุณมีฐานะมากกว่าเขา แล้วเขาฐานะมากน้อยกว่าคุณเขาอยากให้คุณอะไปช่วยเหลือเขาด้านการเงินเพราะเขาเห็นว่าคุณร่ำรวยกว่า มีเงินมากกว่าแต่ถ้าไม่ใช่เขาเป็นคนที่มีเงินมากกว่าคุณ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่ คุณมองว่าเขาอะเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วคุณคาดหวังว่าคนคนนี้จะมาช่วยเหลือคุณ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นไง นะคะไพ่มันออกมาแบบนี้นะ เขาไม่ได้เป็นแบบนั้น นะคะ นี่คือเขาเปลี่ยนไหมเขาเปลี่ยนไปไหม มองว่าไม่ได้เปลี่ยนนะแต่เขาอาจจะ มีเหตุผลอะไรบางอย่าง เขาอาจจะเป็นคนที่ ถ้าเขายังไม่มีครอบครัวก็หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ ยังไงดี จริงๆ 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 เขาเป็นคนแบบ ก็เปิดเผยนะ เป็นคนแบบปกตินี่แหละนะ แล้วแบบคนที่ขยัน เป็นคนบ้างาน เป็นคนชอบทำงาน เป็นคนมีอีโก้นะ เป็น King of Swords ใจดีก็ส่วนใจดี แต่ก็เป็นคนมีอีโก้คนหนึ่งทีเดียว คือเขาจะรักศักดิ์ศรีรักเกียรติของตัวเองมาก เขาอาจจะมีปัญหาด้านการเงิน แล้วเขาเห็นว่าคุณน่ะร่ำรวย เขาเลยอยากให้คุณน่ะ